เค ไป
ขี่มอไซค์ลัด
ขี่มอไซค์ลัดป่ายางกลับแล้วจ้า
มาทางไหนวะ
ยุงก็หลาย เอาทางไหน ทางไหน มาถูกทางบ่ ขี่ดีๆ เด้อ ข้อมือหลบเลย
เพื่อนหน่อย
โอ้ย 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 ขี่ดีๆ ขี่ดีๆ เดี๋ยวมือล้ม เดี๋ยวมือล้ม คือตอนที่เฮาเข้ามาอีก โอ้ย สวนยางเขาแป้นๆ เนาะ บ่ฮกคือของเฮาเลย ของเฮามันฮกฮก ตัดหญ้าก็บ่ไหว
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนทุเรียนเด้อ
จ้า เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งสวนทุเรียนจ้ะ
ของพี่น้องกันนี่ล่ะ
เขามันหมดทุกสวนเลยเห็นบ่
เออ
จ้า
สวนข้างๆ กันนั่นล่ะ
โอเค อันนี้ก็หญ้างาม
ๆ พาไปเบิ่ง เออ เออ เออ
ว้าย
สวนทุเรียนกำลังหน่วยใหญ่
แถวนี้มีแต่สวนยางเลยจ้ะ สวนยางหลายๆ ดอกแถวเนี้ย
สวนบักนัด
สวนบักนัดที่มันล้างแล้ว เขามีต่อแล้ว เขาเก็บออกไปขายหมดแล้ว
อยู่บักนัด
พื้นที่ตรงนี้งามๆ เนาะ พื้นที่ตรงนี้สวยเนาะ วิวตรงนี้สวย งามบ่จ้ะ งามบ่ วิวงามงาม หน้าหนาว หน้าหนาวแฮงแต่งามกว่านี้จ้ะ
ไปดูทุเรียน สวนทุเรียน
อันนั้นสวนทุเรียนจ้ะ
สวนทุเรียน
สวนทุเรียน เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งสวนทุเรียนนะจ๊ะ
เจ้าของเขาบ่อยู่ดอก
เจ้าของเขาบ่อยู่ สิลักเขาไปเบิ่ง โอเค แป๊บนึง เขาทางไหน
นี่ละ เขาทางนี้ละ
เขาทางนั้นใช่ไหม
เออ หันไปเบิ่งก่อน หันไปเบิ่งสวนเขาก่อน
อันนี้สวนเจ้าของนะคะ อันนี้สวนเอื้อยเด้อ
เห็นรถบ่
เห็นรถน้องๆ บ่จ้ะ
มื้อนี้สิแกงหน่อไม้สู่กิน
น้องๆ เขาจะมาสวนกัน ว่าไม่ตัดหญ้าจ้ะมื้อนี้ โอเคค่ะ มาถึงสวนทุเรียนเลย
นั่น เห่ากูแล้ว
ต้อนรับแล้ว เจ้าของมันต้อนรับละ เออ
เห่า เห่าเลย
ทุเรียนมันมีหน่วยบ่เนี่ย
นี่
เหรอ โอ้ นั่นมีหน่วยทุเรียนจ้ะ มีหน่วยทุเรียน โอ้ย หลาย จอด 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 เดี๋ยวไปเบิ่งสวนทุเรียนจ้ะ
เอาไปเฮ็ดเถียงนาตัวนี้ นี่มันจะมานอนเฝ้าทุเรียนเห็นบ่นั่น
<laughs> นี่จ้ะสวนทุเรียน เข้าไปเบิ่งเลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไปเบิ่งทุเรียนกัน โอ้ย ทุเรียนเขาคือดกแท้เนี่ย โอ้
พูดนะ
ดกค่ะ โอเค
บ่กล้าบายของเขาดอก
โอ้ ดกมากเลย
ทุเรียนของพ่อลุงนี่ทุเรียนปีแรก
ของลุงจ้ะของลุงจ้ะพี่น้องบ่แม่นของเฮาดอกของญาติที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสวนเอนี่แหละ
อันนี้นี่ทุเรียนหล่น
อันนี้มันคือสิหล่น อันนี้สุกแล้วบ่
<laughs> ทุเรียนหล่น
อันนี้ยังบ่สุกจ้ะพี่น้องมันลง
อุ้ยแม่มันหอม
มันลงซื้อลนซื้อๆจ้ะมัน
แม่มันหอม
เออหอม
มาดมดมดม
เอามาดมดูสิ
ดมดมมันหอม
เอาไปกิน
เอาไปเอาไป
<laughs> เอาไปกินเอาไปกิน <laughs> โอเคจ้ะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นกัน
นี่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  มันหอมอ่ะ อืมแม่มันหอม ดมดู
มาดมดมดมพิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์
เดี๋ยวสิลอง โอ้ยมันสุกป่ะ
<laughs> เอาพิสูจน์พิสูจน์
เอาไป เอาไปลองเอาไปลอง
อ่ะเอาไปปอกสวนเฮาไปปอกสวนเฮา
อันนี้บ่หอม
ลุงคนอยู่บ่ล่ะ
บ่อยู่ มาเบิ่งทุเรียนหน่อย
ไปเบิ่งต้นอื่นจ้ะไปเบิ่งต้นอื่นจ้ะ ทุเรียนเพิ่นได้5 ปีแล้วได้เนี่ยเพิ่นว่าปีที่5เพิ่นจะเอาหน่วยเพิ่นก็เอาอีหลีแหละ ปีนี้เป็นปีแรกที่เพิ่นเอาหน่วยมันจ้ะ
ดกอยู่ดกอยู่ได้อยู่
อ๋อดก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 จ้ะดก
ไปใกล้ๆ
ดกจ้ะดก อือหือ
เออ
ทุเรียนปีแรกของเพิ่นได้จ้ะเนี่ย
ทุเรียนหน่อยไปปอก
ที่เพิ่นสิเอาหน่วย สิได้มาซื้อของเพิ่นกินอยู่ใกล้ๆนี่แหละจ้ะบ่ได้ไปซื้อไกลดอก อาจสิได้ราคาถูกๆก็ได้ แม่นบ่ เพิ่นอาจสิบ่ขายแพงให้เฮาก็ได้เด้ เพราะว่าอยู่ใกล้กัน <laughs> พี่น้องกัน
อาสิได้กินฟรีก็ได้
อาจจะได้กินฟรีก็ได้จ้ะอาจสิอาสามานอนเฝ้าให้เพิ่นดอก <laughs> ไปเบิ่งต้น
แม่มาดูต้นนี้แม่
ไปดูต้นอื่นกันจ้ะต้นอื่นที่เป็นหน่วยบ่
อุ้ยต้นนี้กระดก
โอ้ย ตกล่อง โอ้ยต้นนี้ก็มีอยู่สองหน่วยจ้ะ ต้นนี้มีสองหน่วยเอง
ต้นนี้ลูกใหญ่มากเลย ต้นนี้บ่ดกปานใด
เพิ่นเพิ่งฉีดยาเนี่ยจ้ะนี่ยามันตายเนี่ย
แม่คือสิ
เออ เดี๋ยวพามาเบิ่งทุเรียนสองหน่วยเนี่ยจ้ะต้นนี้ก็ได้จักหน่วยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกหน่วยจ้ะ โอ้ยอีกสัก2 เดือนจะได้กินบ่เนี่ยฮะ
ไม่รู้อ่ะ มาดูต้นนี้ลูกใหญ่มากเลย
โอเค โอ้ยต้นนี้ใหญ่ลูกใหญ่ใหญ่ อืม
อย่าไปบายของคนมันสิหล่น
เพิ่นลูกใหญ่หลายเพิ่นก็ต้องเอาเชือกมาห้อยไว้จ้ะกันมันหล่น มันหนัก
โอ้เฮ็ดเถียงนา
ซอยพยุงมันไว้
เฮ็ดเถียงนานอนเฝ้าทุเรียนตัวนี้ยานทุเรียนหาย ให้เพิ่นดู
อันนี้คือสิเป็นที่พักเพิ่นเถียงนาน้อยเพิ่น
มานอนเฝ้าทุเรียน
การว่าทุเรียนมันใหญ่เพิ่นก็สิมานอนเฝ้าเลยจ้ะย่านคนมาลักเพราะว่ามันอยู่แถวริมทางพอดี
ไปเอา
ลักก็สิง่าย
อู้ยาวไปพุ่นสวนเพิ่น
สวนเพิ่นทุเรียนหลายหลาย
นี่ล่ะ จักต้น
หลายต้นอยู่จ้า นี่หลายต้น หลายต้น โอเค เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเบิ่งใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แหละจ้า ขอบคุณค่ะ